ดิ้นด้วยอ่ะกินซะ ยำยำยำ นี่โอ้อร่อยจะเติมน้ำให้แล้วนี่โอ้ ยำยำยำโอ้นี่นายสามารถโน้มคอลงได้ขนาดนี้เลย ขอนอน
โอ้
ปกติเราถมทรายกับ ปกติเราถมทรายใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะถมลูกบอล
นี่ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราจะทำบ่อปลานะครับ
นี่น้องเจเคมาช่วยป๊าป๋าขุดบ่อปลาเร็ว
เกาะอิสลามก่อนนะ
ว้าน้ำไหลมาแล้ว
นี่เห็นไหม เห็นไหมพอน้ำมันมาปั๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่า
น้ำไหลมาแล้ว
เห็นไหม นี่บ่อปลา
เอาไหนน้ำมันซึมลงบ่อข้างล่างหมดเลยอ่ะ
น้ำมันซึมแล้วธรรมดา
อ้าว นี่พี่ดีเจกำลังขุดอยู่นะคะ ว้าว
ฉันหิวปลา
โอ้ยแต่ฉันหิวน้ำอ่ะ นี่เราก็อยู่บนเกาะอิสลาโซนามาสักพักแล้วนะ
อะทั้งสองคนหิวน้ำแต่หิวปลาเหรอเนี่ย
ใช่
เอ๊ะทำไงดีนะอ่ะได้แรปเตอร์เดี๋ยวฉันเนี่ยจะขุดบ่อเพื่อหาปลาให้นายส่วนนี่แบ็คคิโอเดี๋ยวฉันเนี่ยจะขุดบ่อเพื่อหาน้ำให้กินนะโอเครอแป๊บหนึ่งนี่ดีเจช่วยขุดบ่อกันหน่อยเร็ว
ได้เลย
นี่ เดี๋ยวลองไปตักน้ำมาเติมดูนะ
ได้ โอ้ไม่ต้องตักแล้ว น้ำไหลมาแล้ว
โอ้
โอ้ยหิวน้ำมากๆเลย
จะเติมน้ำให้แล้วนี่โอ้
โอ้
ยำยำยำโอ้นี่นายสามารถโน้มคอลงได้ขนาดนี้เลย
ใช่ น้ำเค็มมากเลย โอ้ยเละเละเละ
เดี๋ยวหาปลาก่อนหาปลามาจัดให้กับไดโนเสาร์หน่อย นี่
เดี๋ยวเราจะเลี้ยงปลากันใช่ไหมคะ เย่เย่เรามาทำบ่อปลาให้ไดโนเสาร์กัน
นี่ปลาดาว อันนี้เปลือกหอยนะ อันนี้ปลาพยูน ให้ปลาว่ายน้ำปลา อันนี้ปูปูมีปูด้วยมีปลาหมึกปลาหมึก มีเต่า นี่มีเต่า นี่มีปลากระเบน มีปลานี้ด้วยวู้ฮู้
นี่
เอาละแรปเตอร์หิวปลาใช่ไหมนี่โอ้ปลาทอง ดิ้นด้วยอ่ะกินซะ งาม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 เอ้โอ้อร่อย อ่ะนี่อ่ะฉันแถมหมึกให้ด้วย ปลาหมึกหนึ่งตัว เด็กกินซะ งำนี่นี่นี่ปลาไอสิงโตทะเล นี่อ่ะกินซะไปไอ โอเค เนี่ยวันนี้ได้สร้างบ่อน้ำให้กับแบ็คคิโอแล้วก็ได้หาปลาให้กับเจ้าแรปเตอร์แล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่สไปเดอร์แมนวันนี้เรามาเที่ยวทะเลกัน
มาเที่ยวทะเลกันทั้งทีเรามาทำบ่อบอลจากทรายกันดีไหม
เป็นความคิดที่ดีนะ
Okay.
งั้นก็ไปทำกันเล
ไป
ย อ่ะมาเดี๋ยวมาช่วยขุด ขุดตรงนี้แหละขุดบนเรา นี่
โอ้
เอาแค่นี้ก็พอไม่ต้องลึก ออกสินายเนี่ยออกสิ อย่ามาโอ้โหอยู่ตรงนี้ อ่ะดีเจขุดไปนะเดี๋ยวพ่อไปเอาลูกบอลมา
โอเคเสร็จแล้วพร้อมแล้ว
อ้าวเทลูกบอลกันเลย ตรงนี้มีแค่ลูกบอลเดียวเก็บของส่วนเกินออกมาก่อน
นี่อ่ะเสร็จแล้วสไปเดอร์แมนลงได้เลย
ว้าวนี่สไปเดอร์แมนขอนอน
Okay.
โอ้
ปกติเราถมทรายกับ
สบายไหม
ปกติเราถมทรายใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะถมลูกบอล
ใช่ นี่
อย่าสิ ถมลูกบอล นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สไปเดอร์แมนนอนชึบชึบเอา เอาลูกบอลถมสไปเดอร์แมนอู้หู อู้หู นี่ที่ขาดีเจด้วยเพียบเลย นี่ อู้หู นี่สไปเดอร์แมนนะครับก่อกองทรายสไปเดอร์แมนเนาะแล้วตอนนี้น้องเจเคก็จะลงไป อ่ะน้องเจเคช่วยสไปเดอร์แมนในบ่อบอลหน่อยลูก ช่วยจับปูหน่อยเออ เออ ขอบคุณค่ะ ว้าวนี่นะครับ สนุกมากเลย วู้ดูนะครับว่าบอลมีอะไรบ้าง วิวดีมากเลยสไปเดอร์แมน <laughs> นอนเล่นตรงนี้แล้วตรงนู้นมี หาดทราย ตอนนี้นะครับเราก็เล่นกันเสร็จแล้วเราจะเก็บลูกบอลกลับบ้านแล้วสไปเดอร์แมนยังนอนอยู่น้องเจเคช่วยพ่อเก็บหน่อยเร็ว
Okay.
ชิมอ่ะยืนหน่อยสไปเดอร์แมนนายไม่ช่วยเก็บของเลย เอ้ยเอาเก็บเร็วน้องเก็บเก็บเร็ว เอาช่วยพ่อเก็บหน่อย เอาเก็บเสร็จแล้ว เย้ ตอนนี้น้องทำอะไรอยู่ครับอ่าตอนนี้น้องเจเคขุดทรายอยู่นะนี่มีอะไรเนี่ย อ๋อมีจอบเหรอเอาขุดทรายแล้วนี่เอาขุดขุดอ่าขุดทราย อ่าตอนนี้นะครับน้องเจเคอยู่ริมทะเลเนาะ
Okay.
ไหนพ่อดูซิว่าที่ขุดทรายมีอะไรบ้าง นี่อันนี้อะไรเนี่ยบล็อกบล็อกทรายนะครับสีฟ้า อ่ามาเดี๋ยวพ่อช่วยขุดเดี๋ยวพ่อสอนให้ มาวิธีการขุดนะอย่างนี้ครับก็คือว่าปักลงไปนี่จึ๊บแล้วก็นี่ตักขึ้นมาแล้วก็เท อ่าโอเค อันนี้น้องน้องจะทำตามนะครับ หยิบที่ตักมาตักนี้ ชึบนี่ขุดทรายแล้วก็ชึบยกขึ้นมา แล้วก็เอาไป เท นี่อ่ะ พ่อให้พ่อให้น้องเจเคอันนี้อ่านี่น้องเจเคจะทำแบบบล็อกทรายนะครับแต่ว่าตรงนี้ดินมันไม่ได้เปียกพอนะ ก็เลยบอกว่าทำไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้บล็อกทรายสีเหลืองนี่ทำกำแพงแล้ว อันนี้เป็นอะไรบล็อกทรายสีชมพู เป็นสะพาน
Okay.
ว้าวนี่ทำสะพานเรียบร้อยแล้ว อ่ะต่อไปขุดทรายต่ออ่ะขุดทรายขุดทรายอ่า โอเคอู้ ตอนนี้น้องเจเคกำลังขุดทรายอยู่นะครับ อ่ะเรามาลุ้นว่าน้องเจเคจะขุดทรายได้มากขนาดไหน โอ้ขุดอยู่ไม่ลงเลย <laughs> เอาขุดขุดขุด เอาเออลงแล้วเอาขุดอีก นี่ อ้าว <laughs> ทรายที่น้องเจเคขุดนะครับเอาละคราวนี้จะตักได้แล้ว ปึ๊บชื่อมา โยนทรายใส่พ่อเลย <laughs> นี่โอ้โห ตักแล้วแล้วยังไง เออเห็นไหม เริ่มเริ่มมีการเรียนรู้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่วู้ตักได้เยอะเลย นี่เอาละแม้จะไม่ลงก็ไม่เป็นไร นี่ตักแล้วตักแล้ว นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตักทรายวู้น้องเจเคตักแล้วแล้วยังไงต่อวู้ <laughs> ลงบ้างไม่ลงบ้าง นะครับโอ้เอาตักแล้วอู้หู ตักแล้วหนูเอาทรายไปไหนอะอ่ะมาเดี๋ยวพ่อเทให้ <laughs> ที่เขาจะเททรายหรือยังเนี่ยอ๋ออ๋อนี่นะครับการตักทรายแล้วก็เอาเททราย นี่ เททรายเรียบร้อยแล้วทรายหมดแล้วแล้วก็ตักใหม่ นี่อู้ เอาล่ะตอนนี้เราให้น้องเจเคเล่นทรายไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ